เขียนหนังสือแฟกมายืนยันอีกว่าจงรักภักดี
อืม
ยังจะมีหน้า บอกว่าแม้ว่าไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบแต่มีความจริงและจะเล่าให้ฟังในวันหนึ่งยังจะมีหน้าบอกจะขอกลับมาตายบนผืนแผ่นดินแม่ ยังจะมีหน้า คุณทำอะไรไว้กับเมืองไทย คุณทำให้ศาลสถิตยุติธรรมก่อเกิดความวุ่นวายคุณทำให้การเมืองปั่นป่วนไปหมดคุณทำให้สังคมเกิดความอยุติธรรมคุณทำให้วัฒนธรรมประเพณีเสียหายทำให้คนไทยแตกแยกเป็นสองฝักสองฝ่าย คุณเอาเงินสกปรกของคุณกับจิตใจสกปรกของคุณนั้นทำลายบ้านเมืองมาเกือบเจ็ดปีพินาศไปหมดเลย ไฟใต้เกิดขึ้นเพราะใครไหนล่ะไอ้โจรกระจอกอ่ะ ไหนล่ะ ไหนล่ะอุ้มฆ่าน่ะส่งตำรวจไปใครส่งตำรวจไปอุ้มฆ่าใครฆ่าคนอย่างไม่เป็นธรรมไป สองพันห้าร้อย ศพไหนล่ะนโยบายปราบยาเสพติดไหนล่ะอาจสามารถอ่ะ
อืม
ไหนล่ะ เรียลิตี้โชว์ของคุณอยู่ที่ไหนไหนล่ะประชานิยม อะไร ยังจะมีหน้ายังจะมีหน้า
ค่ะ
ยังจะมีหน้าแผ่นดินนี้แผ่นดินแม่นี้ให้คุณอยู่เกิดกินโกงมากี่สิบปีแล้ว ยังจะมีหน้าที่จะมาขอยอมตายในแผ่นดินนี้อีก อย่าเพียงแต่คุณเลยเมียคุณลูกของคุณญาติคุณทั้งหมดก็ไม่มีวันได้กลับมา บอกได้เลยพันธมิตรนี้แม้จะแก่แต่ลูกหลานนี้เป็นลูกหลานพันธมิตร เสิร์ฟท่อสารนโยบาย พันธมิตรกู้ชาติ
ใช่
ใช่ไหมคุณคุณพงเทพบอกว่า พงเทพโฆษกส่วนตัวพงเทพเทพกาญจนาสันสนีนาคพงศ์อลิสมันพงษ์เรืองรองทนายความทุกคนบอกทักษิณกลับแน่พันเปอร์เซ็นต์ไม่มีเหตุผลอะไรต้องหนี
อา อืม
และเป็นไงวันนี้สะเอิกกระเซพูดไม่ออกโฆษกบอกว่า ทักษิณเขียนแถลงการเองหมดเลย
อือฮึ
หมดเลยแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าจะขอลี้ภัยหรือไม่ไกรศักดิ์ชุนวันบอกว่าขออนุญาตนะคุณทักษิณ หนีคดีกับลี้ภัยคนละเรื่องกันนะ
ค่ะ
หนีคดีกับลี้ภัยคนละเรื่องอย่ามาเรื่องเดียวกันพอหลังจากที่ออกแถลงการหมิ่นศาลเรียบร้อยปุ๊บดูถูกดูแคลนประเทศตัวเองอะ ดูถูกดูแคลนประเทศตัวเองแล้วอยากกลับมาตายรังเนี่ยนะศาลฎีกาพอแฟกมาตอนประมาณ
ค่ะ อะฮะ
สิบเอ็ดโมงกว่าๆแฟกมาใช่ไหมฮะสิบเอ็ดโมงสี่สิบหนังสือจากทักษิณมาหมิ่นศาล
ค่ะ
สิบสี่โมงสามสิบนาทีศาลฎีกาออกหมายจับลิบเงินประกันสิบสามล้าน
ใช่ค่ะ ศาลท่านพิเคราะห์แล้วนะคะ เมื่อวานนี้ในบ่ายสามโมง องค์คณะผู้พิพากษาพิจารณาคำร้องของจำเลยที่ออกมาให้ทนายส่งเหตุผล และไปยื่นเหตุผลชี้แจงการเลื่อนขอรายงานตัว ปรากฏว่าศาลท่านพิเคราะห์และเห็นว่าจำเลยทั้งสองไม่เดินทางกลับประเทศ และไม่มารายงานตัวต่อศาลภายในกำหนดเป็นการผิดสัญญาประกัน จึงมีคำสั่งให้ปรับจำเลยทั้งสองตามสัญญาประกันให้ธนาคารนำเงินมาส่งสัญญาประกันต่อศาลภายในห้าวันและออกหมายจับจำเลยทั้งสองเมื่อวานนี้เลยค่ะ
หมายจับนี้คุณกมลพรเป็นหมายจับครั้งที่สองในคดีทุจริตที่ดินรัชดาครั้งแรกออกหมายจับเพื่อนำตัวมาแสดงต่อศาลเพราะว่าไม่ไปไงฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และสอบคำให้การ
ค่ะ
นะฮะที่อัยการสูงสุดฟ้องแล้วไม่ไปไงฮะวันนั้นที่คุณ
ค่ะ
คุณชวนไปคุณบรรหารไปพี่วีระไปแล้วไม่ไปออกหมายจับครั้งที่หนึ่งไม่มารายงานตัวออกหมายจับครั้งที่สองริบเงินประกันซึ่งลูกสาวคือพินทองทาใช้เงินฝากธนาคารมูลค่าสิบห้าล้านบาท
อ่าอ่า ค่ะ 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 ค่ะ
นะแล้วมีที่ตอนแรกเนี่ยลูกสาวประกัน
อ่าฮะ
ตอนหลังเปลี่ยนจากลูกไปเป็นเงิน
ค่ะ
เขาตอนนั้นก็รู้กันแล้วว่าแกหนีแน่เพราะเปลี่ยนลูกเปลี่ยนนายประกันจากคนเป็นพันธบัตรเป็นเงิน
อืม
เพราะแกมีสิบสามคดี แล้วหลายคดีเป็นลูกสาวค้ำ
ค่ะ
แกเลยเปลี่ยนจากลูกไปเป็นเงินไม่นั้นลูกติดคุกตายเลยแกมีสิบสามคดีนะคะเป็นบ่วงร้อยรัฐทักษิณค่ะก็มีคดีที่ดินคดีคดีปล่อยเงินกู้พม่าคดีแปลงภาษีสัมปทานมีคดีต่างๆนานามากมาย เอ็กซิมเบิง เอ็กซิมแบงค์อะไรสิบสามคดีนี่เป็นชะตากรรมสิบสามคดีของตระกูลชิน เป็นไงนปกนายไปก่อน นะอวสานทักษิณ
ค่ะ
อวสานทักษิณคือหลังจากแกส่งหนังสือมาก็คือจบ อวสานทักษิณไม่มีวันไม่มีวันอีกต่อไปที่แกจะได้กลับมาทำลาย บ้านเมืองไทยด้วยน้ำมือด้วยเงินสกปรกแกอีกทีนี้เป็นไงเงินแก เจ็ดจุดหก หมื่นล้านก็ยังฟรีซอยู่
ค่ะ
เงินยังถูกแช่แข็งไว้อยู่เงินก็ไม่ได้อาณาจักรชินวันนี้ไม่มีนายใหญ่นายหญิงแล้ว มันจะไปยังไงอ่ะ มันก็อาจจะล่มพลังประชาชนล่ะเมื่อวานนี้กระจองงองแงร้องไห้เหมือนพ่อแม่จะจากไปไกลเลย
ค่ะ
พลังประชาชนมันก็แตกออกเป็นก๊กเป็นหมู่เหล่าสิบก๊ก
อืม
สามก๊กน้อยไปมันเป็นสิบก๊ก
ค่ะ
และเป็นไงเมื่อวานนี้เนวินใหญ่เลย
อืม
เนวินใหญ่เลยลูกสวยเลี้ยงช้างแห่งเมืองสุรินทร์ซึ่งมาหากินจนเติบใหญ่ในบุรีรัมย์เมื่อวานนี้ผงาดเลย ส่องแสงเลย ลูกสวยเลี้ยงช้างซึ่งมีเมียคนแรกชื่อเต่า
อืม
เมียคนที่สองชื่อกรุณาจากเต่าเป็นกรุณาจากช้างมาเป็นความเมตตาแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ทำให้หลายคนได้รู้จักเนวินดีว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นอย่างไร ลูกสวยเลี้ยงช้างที่พอปลูกบ้านใหม่แกสามารถที่จะคือบ้านใหญ่มากนะ
ค่ะ
บ้านนี้ประตูบ้านหันกับอนุสาวรีย์ช้างบุรีรัมย์ วันดีคืนดีพอบ้านนี้เสร็จอนุสาวรีย์หันกลับอ่ะ
อืม
พระบรมราชานุสาวรีย์ถูกหันกลับ เพราะเป็นช้างศึก
อ่า
ช้างศึกไง
อ่าฮะ
ใช่ไหมช้างศึกไปชนกับบ้านแก อยู่ดีๆหมุนกลับ
อืม
โอ้เป็นช้างศึกชนเข้าศาลากลางเลยแล้วหางช้างเข้าบ้านแก ใช่ไหม นี่เรื่องเป็นงี้เมื่อวานนี้เนวินส่องแสงเลยลำดับถัดไป ขอพี่ให้พี่น้องติดตามชีวิตของเนวินว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ
อืม
วันนี้ก็มีสองข่าวใหญ่ๆ
ค่ะ
นะเป็นสองข่าวใหญ่ๆที่ประชาชนนั้นติดตามเฝ้า ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็ มีคนพูดถึงเรื่องเงินทำบุญสิบล้านอะไรนะตอนที่เขา ตอนที่สุดารัตน์จะกับบุญสร้างจะทำบุญด้วยกันใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
ที่ตรงเนี้ย ที่แล้วก็ล้มไปอ่ะ
อ่าฮะ ค่ะ
ปรากฏเงินสิบล้านมีคนถามคุณบุญสร้างว่าหายไปไหน
อ๋อ เออ
ก็ตกลงคุณอนุพงศ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ควบผบสสและรัสเซียก็เข้าไปจอร์เจียกันหึ่มแล้วนะคะ
ค่ะ
ส่งฝูงบินรบห้าสิบลำบอมไม่ยั้งจอร์เจียขอสงบศึกแต่รัสเซียไม่ยอม
ค่ะ
ก็คงจะเกิดปัญหาระหว่างประเทศกันต่อไปในอนาคตพลังประชาชนจะแก้กฎหมายคดีนักการเมืองต้องสามศาลไม่ใช่ศาลเดียวติดคุกเลยเขาบอกว่าการแก้กฎหมายครั้งนี้เพื่อช่วยทักษิณ
ค่ะ อืม
คือศาลฎีกาเนี่ยศาลเดียวติดคุกไง
ค่ะ
เขาจะขอแก้ว่าเอ้ยมันต้องสามศาลเนี่ยนี่มีฎีกาสามศาลนะเพราะว่ากรณีทักษิณเนี่ยเป็นกรณีที่คนตกใจมากคือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งนักการเมืองทำให้นักการเมืองบ้านเราหายไปหลายคนค่ะตอนนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ช่วงของหม่อนไหมแห่งองค์ราชินีแล้วก็เจอกันอีกทีตอนค่ำ
ค่ะ
เรื่องแม่ของเราแม่ของคุณจินดารัตน์แม่ของมิเกลแม่ของจอยศิริลักษณ์และแม่ของอัญชลีแม่ของเราทั้งสี่คืนนี้เราจะคุยกันเรื่องแม่ค่ะตอนสามทุ่มครึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ